มัน
มันจะมีข้างหน้าตรงเนี้ย
มันแอนลงใช่ไหม
อ่าแล้วกดสองทีหนึ่งสองมันก็จะคืนภาพลงมา
ครับ ครับอ๋อ
อ่าหนึ่งสองสามก็จะ
ครับ ถ้าสามครั้งมันจะกลับไปตรงข้ามใช่ไหม
อืม ใช่ อ่าเปิด
ครับ
อ่าทีนี้ไอ้ที่บอกว่าทำไมมันหักตรงนี้ได้
ครับ ครับ
อ่าจะบอกวิธีหักเราหักปึ้งใช่ไหม
ครับ
แล้วหักมาเป็นเก้าสิบองศาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็หมุนล็อก
ล็อกล็อกยังไงครับ
นี่
อ๋อ
ล็อกตัวนี้มันจะมีล็อกกับเปิดล็อกกับเปิดล็อกให้แน่นปึ๊บ
ครับ ครับ แล้วก็ถือ
เช่นประมาณว่าเราเราจะถืออย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เรากดสองที
ครับ
หนึ่งสอง มันจะตั้งกล้องให้อัตโนมัติ
อ๋อ มันจะปรับแกนใหม่
อ่าปรับแกนให้เรา
กดกดสองครั้งตรงข้างล่างตรงนี้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อ่าใช่
โอเค
อ่าสมมติว่าเราเราเราอยากได้ช็อตที่แบบว่าเรียบคืออย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
เราก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับครับ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
ผมชอบมุมนี้มากเลย <laughs> มันดูเป็นเหมือนเคนเลย
อ่า
ทีนี้การการเซตตรงนี้ก็การ smooth การคุมจอยก็เหมือนเดิม
ใช่เนี่ยแล้วก็เปิด
อ่า อ่า
ต้องมือว่า
อ่า
เปิด นี่ปึ๊บอย่างเงี้ยอ่ามันก็อย่างเงี้ย
อ่า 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 อ๋อ โอ้เดี๋ยวว่ามันนิ่งมากเลยนะ
เพราะบางทีเราจะถืออย่างเงี้ย
ครับครับใช่ครับผมชอบชอบถ่ายชอบถ่ายแบบนี้เหมือนกัน <laughs> มันดูอิสระกว่านะ
แล้วก็คืน อ่าใช่
เออผมเห็นพี่บอยถือบ่อยอยู่ <laughs> ใช่ใช่ผมชอบว่ามันสไตล์นี้เพราะว่ามันดีไซน์มุมได้เยอะกว่า
อันนี้ เออใช่พี่จะถืออย่างเงี้ย อ่าเวลาเราเราใส่งานปุ๊บเราก็ปึ
เออ ครับเอ๊อครับ
บ อ่าแล้วแต่เราไง
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นหมวดแบบอีกแบบนี้นะ
มันก็ต้องเล่นเล่นบ่อยๆอ่ะ
ครับ
พอปรับเป็นโหมดสองปุ๊บมันก็จะตามมือ
ครับ ครับ มันจะตามมือลงใช่ไหมครับ
อ่าพี่ก็จะถ่าย
หมวดหมวดสามมันคืออะไรนะครับผมลืมพี่
โหมดสามมันจะเป็นอ่า
ครับ
วีไอ
อ๋อก็เหวี่ยงตามโอ้แบบนี้เออ
วีโอวง อ่าใช่เปลี่ยนตามมือได้
โอ้อันนี้ก็น่าเล่นน่าเล่นพี่ว่าถ้าถ้าปรับเป็นแนวแนวตั้งเหมือนในรีวิวมันทำไงฮะถ้าถ้าเรากดมันก็เปลี่ยน
ใช่ เราตั้งตรงไหนวะ
ผมผมเห็นว่ามันกดให้เป็นปุ๊บอ๋อ อันนี้หมดกดไหนฮะ
กดตรงนี้หนึ่งสอง
หนึ่งสองสองครั้งใช่ไหมฮะ
อ่าหนึ่งสอง
อ๋อ
อ่า
หนึ่งสองตรงตรงโหมดใช่ไหมฮะแต่ถ้ากดครั้งเดียวมันจะเปลี่ยนเป็นโหมดหนึ่งสองสาม
ใช่หนึ่งสอง อ่าใช่
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เออก็ทำอย่างนั้นละ
ฮะ นี่ฮะ โอ้รู้สึกว่ามัน
อิสระไหม
<laughs> มันมีอะไรเฉลยเยอะมากเลยนึกว่าแบบไม่น่าเลยครับ
ถ้าสมมติว่าเราเราจะปรับคืนปุ๊บแล้วก็หมุนล็อก
ครับ
อ่าแล้วก็ล็อกคืนออกมา
ครับ
เอาทีนี้เวลาเราตั้งเครื่องมันก็จะม่วงๆอย่างเงี้ยเรากดหนึ่งสอง
ครับ ครับ หนึ่งสองปุ๊บมันก็จะหมุนเกียร์นี่ไงว่า
อ่าแล้วก็อย่างเงี้ย
เออโอ้ย มันฉลาดมากเลยสุดยอด
อ่าเห็นไหม
แต่ก่อนมันไม่ทำไม่ได้แบบนี้นะครับรู้สึกเป็นเออ
ใช่
ดีดีดี
เนาะ อันนี้ก็อยู่ที่ฝึกฝนละ
ครับครับผมนี่ก็
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าลองใช้คือมันมันก็ต้องแบบว่าเราต้องฝึกกับมันไง
ครับ ครับ
ก็ก็จะเข้าใจ
คือการคุมองศา
การ control
ครับโอเคอันนี้ขอบคุณพี่บอยครับ